สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแชร์วิธีการทำปลาเส้นทอดนะคะสำหรับแม่บ้านที่อยู่ต่างแดนนะคะ เราจะหาปลาพวกปลากรายหรือว่าปลาอินทรีในยากนะคะ วันนี้ทิพย์จะใช้ปลา Swai นะคะในการทำแล้วก็ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปลาเนี่ยมันแช่แข็งมานะคะ เราก็แช่ในช่องตู้เย็นธรรมดาเนี่ยให้ปลามีความนิ่มลง แต่ว่าก็ยังมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่ค่ะเราก็จะนำปลานะคะมาบดนะคะในเครื่องบดค่ะ เพราะว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเครื่องปั่นทิพย์เนี่ยจะปั่นไม่ค่อยละเอียดก็เลยจะใช้เครื่องบดวันนี้บดปลาเสร็จแล้วลืมบอกไปค่ะว่าทิพย์ใช้ปลาจำนวนสองพาวนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นผงแอคคอร์ค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงแอคคอร์เนี่ยจะทำให้ปลาเหนียวนะคะ เกาะตัวกันดี ใส่ไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็แป้งมันค่ะ สี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งช้อนชา พริกไทยขาวป่นค่ะ หนึ่งช้อนชา ผงกระเทียม หนึ่งช้อนชา ต่อไปก็จะเป็นน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำแบบเอาน้ำแข็งมาแช่ไว้นะคะ ให้มันเย็นจัดๆเลยค่ะ เราก็จะนำเนื้อปลานะคะ แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยมาใส่เครื่องนะคะ อันนี้เป็นเครื่องตีขนมปังนะคะ แล้วทิพย์ก็จะใช้หัวตีนะคะ ตีปลาเนี่ยให้มันรวมกันก็ตีแบบค่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกแป้งพวกอะไรมันจะฟุ้ง ตีให้เข้ากันก่อนค่ะพอส่วนผสมเข้ากันก็เพิ่มความเร็วเป็นความเร็วปานกลาง แล้วก็เราก็จะเติมน้ำนะคะ น้ำแข็งที่เราแช่น้ำไว้นะคะ เราก็จะใส่ไปครึ่งถ้วยก็ค่อยๆหยอดไปนะคะจะใช้เวลาปั่นนะคะ เนื้อปลาอันนี้เป็นเวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ปาดโถด้วยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันระหว่างที่ปั่น พอเราปั่นครบ สิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้เนื้อปลาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะคะ คลุมไว้แล้วเราก็จะนำเนื้อปลาเนี่ยไปเข้าไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจาก สี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะนำต้นหอมนะคะ มาใส่ลงไปในเนื้อปลา ต้นหอมเนี่ยจะใช้แต่ใบนะคะ จะไม่ได้ใช้ส่วนต้น ก็จะผสมลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ผสมเนื้อปลากับต้นหอมเสร็จก็จะมาทำการห่อนะคะ ทิพย์จะใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะคะ ทำการห่อก่อน เราจะแบ่งเนื้อปลานะคะเป็นสี่ส่วนค่ะ ถ้าใครจะทำชิ้นเล็กจะแบ่งเป็นห้าส่วนก็ได้นะคะ แล้วก็จุ่มมือในน้ำหน่อยนะคะ ปลาจะได้ไม่ติดมือนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นทรงนะคะ ยาวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะทำการห่อค่ะ จับมุมทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ โลไปข้างหน้าค่ะ ให้มันแน่น แล้วก็จะใช้ฟอยล์นะคะ อีกรอบหนึ่ง ถ้าใครไม่ห่อพลาสติกจะห่อฟอยล์เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าทิพย์ชอบใช้พลาสติกห่อก่อน เพราะว่ามันจะลอกง่ายค่ะ ถ้าใครใช้ฟอยล์อย่างเดียวก็ทาน้ำมันก่อนก็ได้นะคะ ก็บีบหัวบีบท้ายให้แน่นค่ะ ก็ทำ แบบนี้นะคะ ทั้งสี่ชิ้นเลย แล้วก็นำปลาไปนึ่งค่ะ สามสิบ นาที พอนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาลอกแผ่นฟอยล์แล้วก็แผ่นพลาสติกออกนะคะ แล้วก็ทิ้งปลาไว้ให้เย็นค่ะ พอปลาเส้นเย็นเนี่ยเราก็เอามาทอดได้เลยค่ะ ก็ใช้ไฟกลางนะคะในการทอด ทอดปลาเส้นเสร็จแล้วก็จะหั่นให้ดูข้างในนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเนื้อเป็นยังไง เนื้อเนี่ยมีความเด้งเหมือนแบบปลากายหรือว่าปลาอินทรีที่เราทานที่เมืองไทยเลยนะคะ เคล็ดลับในการทำก็คือแบบอย่าใส่น้ำเยอะเกินไป แล้วก็เนื้อปลาเนี่ยจะต้องเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ เนื้อก็เป็นแบบนี้เลย ถ้าใครลองทำสูตรนี้แล้วไม่ชอบรสชาตินะคะ ก็จะเปลี่ยนรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ